สวัสดีค่ะครูฝ้ายนะคะ ในวันนี้ครูฝ้ายจะพาเด็กๆชั้นป หก รวมถึงพี่ๆชั้นมัธยมด้วยนะคะ มาสรุปความคิดรวบยอดเรื่องหรมและครนค่ะ เป็นสิ่งที่เด็กๆหลายคนยังเป็นข้อสงสัยแล้วก็ยัง จำไม่ค่อยได้วิเคราะห์ไม่ค่อยออกนะคะ ตอนนี้ครูฝ้ายจะพาเด็กๆมาสรุปไปพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับหรมนะคะ ในระดับชั้นประถมก็จะมีวิธีการหาอยู่สามวิธี ครนก็มีสามวิธีเช่นกันค่ะ เดี๋ยวครูฝ้ายขอใช้สีในการแสดงสัญลักษณ์ตรงนี้เลยเนาะว่าหรมใช้สามวิธีสีส้มนะคะ แล้วก็สีฟ้าครูฝ้ายจะใช้กับครนนะคะ แบบนี้เนาะ นี่ค่ะแบบนี้นะคะ ตัวอย่างโจทย์นะคะนี่ครูฝ้ายยกตัวอย่างโจทย์ที่เราใช้หรม ทั้งสามวิธีในการหา แล้วก็ครนทั้งสามวิธีในการหาตัวเลขนี้นะคะ ยกตัวอย่างมาสามจำนวนคือ แปด สิบหก และ ยี่สิบ ครูฝ้ายจะหาหรมของ แปด สิบหก และ ยี่สิบ โดยใช้วิธีที่หนึ่ง ซึ่งวิธีที่หนึ่งก็คือการหาตัวหารร่วม วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ไม่ได้ยากเท่าไหร่เลย แต่เขียนเยอะ ซึ่งเด็กๆส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยชอบวิธีนี้นะคะ คือจะต้องเขียนตัวหนังสือและตัวเลขเยอะหน่อยนึงอ่ะอย่างเช่นนะคะ ให้ใช้วิธีการดังนี้ค่ะ บรรทัดแรกก็จะเขียนว่าจำนวนนับที่หารแปดลงตัว เราจะไม่เติมคำว่าด้วยนะคะ หารแปดลงตัวนะคะ ถึงจะถูกต้องนะ จำนวนนับที่หารแปดลงตัวได้แก่ แล้วเราก็เรียงมาเลยค่ะ เรียงมาตั้งแต่เลขหนึ่ง และเอาตัวเลขที่ เอาไปหารแปดแล้วลงตัว คือแปดหารด้วยเลขตัวนี้ อ่ะพูดง่ายๆก็คือแปดหารด้วยเลขตัวเนี้ย แต่ละตัวแล้วลงตัวพอดี ก็ได้แก่หนึ่ง สอง สี่ และแปดนะคะ หรือท่องง่ายๆ คือเรียกง่ายๆว่าแม่สุดคูณแม่ไหนที่ มีผลคูณได้เท่ากับแปดบ้าง ก็มีแม่หนึ่งเนี่ยหนึ่งจะเป็น จำนวนนับที่หารทุกตัวได้ลงตัวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็สองเนี่ยจะหารเลขคู่ได้ลงตัวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสี่ แม่สี่มีมีเลขแปด แล้วก็แม่แปดก็แปด หนึ่ง แปด อย่างเงี้ยนะคะ สี่ก็สี่คูณสองได้แปด เราก็จะได้มาสี่ สี่จำนวน บรรทัดที่สองก็คือหาจำนวนนับที่หารสิบหกลงตัว ก็จะได้แก่ หนึ่ง สอง สี่ แปด แล้วก็สิบหก ครูฝ้ายจะไม่เขียนว่าและนะคะ ครูฝ้ายเขียนเป็นจุลภาคคอมมาไว้นะคะ ก็คือดูว่าแม่สุดคูณแม่ไหนที่มีการคูณเกิดขึ้นแล้วเกิดเป็นสิบหกได้บ้าง ก็คือสุดคูณแม่หนึ่ง แม่สอง แม่สี่ แม่แปด แม่สิบหก นั่นเองค่ะ ถัดมาบรรทัดที่สามนะคะ คือจำนวนนับที่หารยี่สิบลงตัวก็จะได้แก่ หนึ่ง สอง สี่ ห้า สิบ แล้วก็ยี่สิบนะคะ ก็มีหกจำนวนแบบนี้ บรรทัดถัดมาหลังจากที่เราไล่เรียง ไล่เรียงไปแล้วสามบรรทัด เราก็จะไปเขียนว่าจำนวนนับที่หารทั้ง แป ด สิบหก และ ยี่สิบ ลงตัว ก็คือหารทั้งสามจำนวนลงตัวเลยเนี่ย เราก็เลือกมาค่ะ เราจะเลือกจำนวนที่มีเหมือนกันทั้งสามบรรทัดก็จะมีอะไรบ้าง มีหนึ่งเนี่ยต้องมีอยู่แล้ว ครูฝ้ายขอไม่ได้เอามาใช้ด้วย เพราะว่าปกติแล้วเราก็จะไม่ได้เอาเลขหนึ่งมาใช้ด้วยนะคะ ก็จะมีสองเนี่ยที่หาร ทั้งสามตัวลงตัว แล้วก็มีสี่ ส่วนตัวอื่น ถ้าหารได้แค่สองบรรทัดแบบนี้นะคะ สองจำนวนเราไม่เอานะคะ เราก็จะเหลือแค่นี้กับนี้ สองกับสี่ เราก็จะเขียนว่าได้แก่ สอง และสี่ บรรทัดจะต้องมีอีกบรรทัดหนึ่งคือให้เลือกตัวที่มาก หรมคือหารร่วมมาก ตอนนี้เราได้ตัวหารร่วมแล้วนะคะ ก็คือสองกับสี่ แต่เราเลือกตัวที่มาก ดังนั้น ตัวหารร่วมของ แปด สิบหก และ ยี่สิบ ก็จะได้แก่ สอง และสี่ หาตัวที่ลงตัวแล้วก็หาตัวหารร่วม คำนี้คำเดียวกันนะคะ เราก็จะเปลี่ยนมาใช้คำนี้บ้างแล้ว ถัดมาค่ะ สุดท้ายเป็นการสรุปคำตอบได้เลยค่ะ ครูฝ้ายเขียนเพราะฉะนั้นนะ เพราะฉะนั้นจำนวนหาร ที่จำนวนหาร ตัวหารร่วมที่มากที่สุดในวงเล็บชื่อว่าหรม ของ แปด สิบหก และ ยี่สิบ ก็คือเลขสี่นั่นเองค่ะ เพราะว่ามากที่สุดนะคะ นี่ก็จะเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง เป็นคำตอบสุดท้าย วิธีที่สองค่ะ เราจะใช้วิธีที่สองก็ได้ วิธีที่สองก็จะ สั้นมานิดนึง คือการแยกตัวประกอบค่ะ วิธีที่หนึ่งไปแล้วเนาะ การหาตัวหารร่วม วิธีที่สองเป็นการแยกตัวประกอบ แยกตัวประกอบอย่างนี้ วิธีนี้เด็กๆส่วนใหญ่ก็ชอบเหมือนกันค่ะ เพราะว่าไม่ต้องเขียนตัวหนังสือเยอะเลย แต่จะต้องเขียนเครื่องหมายคูณเยอะหน่อยนะคะ กระจายคูณ กระจายแยกก็คือการกระจายออกไป แยกตัวประกอบดูว่าเลขแปดเนี่ยมีอะไรประกอบกันอยู่บ้างที่คูณกันแล้วได้มีค่าเท่ากับแปด ซึ่งเด็กๆจะต้องแยกออกไปให้เป็นจำนวนเฉพาะที่สุดนะคะ จำนวนเฉพาะเท่านั้นนะคะ แปดเท่ากับ สองคูณสองคูณสอง ไม่เชื่อก็ลองเช็คดูนะคะว่าจะคูณกันได้เท่ากับแปดเนาะ ถัดมาค่ะบรรทัดที่สอง สิบหก เท่ากับสองคูณสองคูณสองคูณสอง คูณไปสี่ตัวนะคะ ข้อถัดมาบรรทัดถัดมานะคะ ยี่สิบ กระจายได้เป็น สองคูณสองคูณห้า เราได้แบบนี้แล้ว เราจะหาหรมโดยการ วิธีการก็คือให้เด็กๆดูทั้งสามบรรทัด ถ้าเกิดว่านี่มันมีเลขอยู่สามจำนวนนะคะ ให้ดูทั้งสามบรรทัดว่าสามบรรทัดนั้นมีเลขอะไรที่เหมือนกันทั้งสามบรรทัดให้วงไว้ค่ะ ก็คือสองใช่ไหมคะที่เหมือนกัน มีอะไรอีก มีสองในตัวถัดไป ส่วนอันไหนที่มันเป็นแบบเหมือนกันเพียงสองบรรทัด เราไม่เอามาวงนะคะ นี่ อันนี้คือเหมือนกันเอามาหนึ่งตัวหลักการง่ายๆ คือครูฝ้ายจะเขียนไว้นะคะว่า เหมือนกัน เอาประมาณหนึ่งตัว ไม่เหมือนกัน ไม่เอามา อันนี้เป็น keyword ที่ครูฝ้าย ได้เรียนจากคุณครูของครูฝ้ายตั้งแต่ครูฝ้ายเป็นเด็กค่ะ ก็ยังใช้อยู่จนถึงทุกวันนี้ค่ะ เหมือนกันหรมนะคะ เหมือนกันเอามาหนึ่งตัว คือดูว่าเหมือนกันทั้งสามบรรทัดเนี่ย หยิบมาหนึ่งตัวมาเขียน ครูฝ้ายก็เขียนไว้ตรงนี้ นี่ นี่เลขสอง วงแรกก็คือเลขสองตัวนี้นะคะ เลขสองวงที่สองก็คือเลขสองตัวหลัง แล้วจับมาคูณกันได้เท่ากับสี่ เราก็จะสรุปคำตอบได้เป็นหรมของแปด สิบหก และยี่สิบ คือสองคูณสองเท่ากับสี่ เหมือนกันเอามาหนึ่งตัว ส่วนที่ไม่เหมือนกันทั้งสามบรรทัดเนี่ย ถึงจะเหมือนแค่สองเราก็ไม่เอานะคะ เพราะว่าโจทย์ให้เราหาของหรมของทั้งสามจำนวน ถ้าเหมือนกันแค่สองจำนวนเนี่ยเราไม่เอานะคะ ต้องเหมือนกันทั้งหมดเอามาหนึ่งตัว ก็ได้ออกมาตรงนี้ นี่ เหมือนกันตรงนี้เอามาหนึ่งตัว ได้ตัวนี้ออกมาแบบนี้นะคะ ส่วนไม่เหมือนกันเราไม่เอามาเนาะ วิธีที่สามค่ะ วิธีที่สามก็จะ หาง่ายขึ้นกว่าวิธีที่สองอีกนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเด็กๆเวลาทำโจทย์ก็มักจะใช้วิธีที่สามในการหานะคะ ในการหาหรม แล้วก็นำไปใช้นำตัวเลขไปใช้ในโจทย์ปัญหา เรามาดูวิธีที่สามกันค่ะ วิธีที่สามคือการหารสั้น การหารแต่ที่เรานิยมใช้ก็คือหารแบบหารสั้นนะคะ หารสั้นเด็กๆจำได้ไหมคะว่าจะต้องใส่เครื่องหมายหาร แต่ว่าตัวขีดเนี่ยครูว่าสอนแล้วเนาะ อาจจะต้องขีดยาวหน่อยตามจำนวนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ขีดไป เอาตั้งไว้ตอนแรกอ่ะครูฝ้ายปิดไว้ก่อน ปิดนี้ไว้ ก็เขียนเลขแปด สิบหก และยี่สิบ เขียนเว้นวรรคห่างกันหน่อยนะคะ จะได้ไม่ จะได้ไม่สับสนเวลาดูตัวเลขก็จะได้ดูง่ายขึ้นนะคะ เขียนไว้แบบนี้ แปด สิบหก และยี่สิบ แล้วเด็กๆดูว่ามีเลขอะไรที่มาหารได้ทั้ง แปด สิบหก และยี่สิบ เหมือนกัน เอาแบบง่ายที่สุดเลยก็ลองเอาแม่สองมานะคะ แม่สอง เอาสองมาหาร ก็จะได้ เอาสองมาหารตัวแรกก็จะเป็นเท่าไหร่คะ สี่นะคะ ตัวถัดมาเอาสองมาหารก็จะเหลือแปด ตัวสุดท้าย ยี่สิบ เอาสองมาหารก็เหลือสิบ แบบนี้ แล้วดูนะคะ สี่ แปด และสิบ ยังมีตัวที่ร่วมกันอยู่ก็คือหารได้ต่อ ถ้าหารต่อได้ก็ต่อเลยค่ะ เอาแม่สุดคูณแม่อะไรมาหารต่อดีคะ เป็นแบบนี้ เอาแม่สอง เพราะว่าแม่สองเนี่ยมีทั้งเลขสี่ เลขแปด และเลขสิบ เป็นผลคูณอยู่ในนั้นเลยนะคะ ครูฝ้ายก็เอาแม่สองมาหาร สองมาหารตัวแรก หารสี่นะคะ ก็จะเหลือสอง เอามาหารแปด เหลือสี่ เอามาหารสิบ เหลือห้า ถ้าเกิดว่า เจอจำนวนเฉพาะเนี่ยหลักการของครูฝ้ายที่ครูฝ้ายสอนเด็กๆไปนะคะ ตรงนี้สำคัญมากๆ อย่าจำสับสนกับครนนะ ตรงนี้นะคะ เมื่อเจอจำนวนเฉพาะตัวใดตัวหนึ่งแล้วให้หยุดค่ะ ตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้นนะคะ ตัวใดตัวหนึ่งให้หยุดทันทีเลย แล้วไม่ต้องทำต่อ ถึงแม้ว่า สอง กับ สี่ เนี่ยจะดึงต่อได้ แต่เราจะไม่ดึงแล้ว เพราะว่าเราเจอ สอง เราเจอ ห้า แล้วหรมหยุดอยู่แค่นี้ค่ะ ง่ายมาก หรมจะจะแบบง่ายๆ จะได้เลขออกมาเป็นเลขนิดๆนะคะ เราก็มาดูเลยว่าหรมเลือกเอาตัวเลขไหนมาเนี่ยหรมให้เอาตัวเลขเฉพาะตัวที่นำไปหาร ก็คือตรงนี้ค่ะ แบบนี้ เอาตัวเลขข้างหน้า มาเท่านั้น ข้างล่างไม่เอามานะคะ เราก็จะจับคูณกัน เพราะฉะนั้นหรม ของ แปด สิบหก และ ยี่สิบ คือ สอง จับคูณกับ สอง ที่ครูไพชี้นะคะ จะได้เท่ากับ สี่ ซึ่งเป็นคำตอบสุดท้ายที่ถูกต้องนะคะสำหรับหรมเนี่ย เราจะนำไปใช้กับโจทย์แบบไหนบ้าง นี่แหละเป็นปัญหาสำหรับเด็กๆอ่ะ ครูฝ้ายจะบอกเทคนิคง่ายๆเลยค่ะ ที่ใช้มาได้ตลอดเลย ไม่ว่าเด็กๆจะเจอโจทย์แบบไหน แล้วก็จะสังเกตได้ว่าอันไหนควรใช้หรม โจทย์ไหนควรใช้ครนนะคะสำหรับโจทย์หรมเนี่ยจะมีนี่ที่ครูฝ้ายสรุปไว้นะคะว่าส่วนใหญ่จะสื่อถึงความมากที่สุด ในกรณีที่มีสิ่งของหลายๆชนิด ที่เราต้องการจัดแบ่งใส่บรรจุภัณฑ์ใส่ภาชนะใหม่ ใส่กอง ใส่ถาดอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาจะมีค่าน้อยกว่าตอนก่อนที่จะแบ่ง ให้สังเกตว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่มีการแบ่ง เกิดขึ้น การแบ่งนะคะจำนวนของสิ่งของจะลดน้อยลง อันนี้นะคะใน แบบฝึกหัดสำหรับเด็กๆชั้นป หก เนี่ยก็จะมีอยู่เยอะแยะเลยที่เป็นโจทย์หรมครูฝ้ายจะขอยกตัวอย่างนะคะหรมเนี่ยจะสังเกตเลขเลยเด็กๆเราจะดูแต่คำว่ามากน้อยยังไม่ได้นะคะ จะจะดูเฉพาะคำ keyword เท่านั้นยังไม่ได้เพราะเราจะต้องอ่านโจทย์ก่อนแล้วก็วิเคราะห์ด้วยอันนี้ครูฝ้ายขอยกตัวอย่างนี้นะคะในแบบฝึกหัด คณิตศาสตร์เล่มหนึ่งสำหรับเด็กๆชั้นป หก นะคะ เราก็มาดูที่ ตรงโจทย์ปัญหาเลย อย่างโจทย์ปัญหาในแบบฝึกหัดนี้เขาจะมีให้ฝึกเก้าข้อแต่เราไม่รู้หรอกว่าเก้าข้อนั้นอะอะไรใช้หรมอะไรใช้ครนถ้าใครวิเคราะห์ไม่เป็นลองสังเกตแบบนี้ค่ะลองอ่านโจทย์นะคะครูฝ้ายขอยกตัวอย่าง แก้วตามีเหรียญหนึ่งบาท อยู่หนึ่งร้อยสามสิบสองเหรียญเหรียญห้าบาทอยู่หนึ่งร้อย ห้าสิบสี่ เหรียญ และเหรียญสิบ บาท อยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญ แก้วตาต้องการจัดเงินเหรียญใส่ถุง จัดเหรียญใส่ถุง ให้แต่ละถุงมีจำนวนเหรียญเท่าๆกัน และเป็นเหรียญชนิดเดียวกัน โดยให้จำนวนถุงน้อยที่สุด จะจัดได้ทั้งหมดกี่ถุง ถุงละกี่เหรียญ อันนี้ครูฝ้ายจะไม่เขียนให้ดู เพราะว่าครูฝ้ายพาทำในห้องเรียนแล้วนะคะ ที่เป็นโจทย์ปัญหา แต่เพราะว่าครูฝ้ายจะสอนวิเคราะห์ ถ้าใครกลับมาทำอีกครั้งหนึ่ง จะได้วิเคราะห์ได้ ดูบางคนใช้เห็นคำว่าน้อยปุ๊บคอรนอทันที ผิดนะคะ ไม่ใช่นะคะ เราจะต้องอ่านโจทย์ให้จบก่อน แล้ววิเคราะห์แต่ละสถานการณ์ตาม ตาม ตามเรื่องราวเขาให้ เขาบอกว่า เขามีเหรียญอยู่แล้วตอนแรกก่อนที่จะแบ่ง แล้วต้องการจัดแบ่งใส่ถุง ต้องการให้ได้จำนวนถุงน้อยที่สุด ซึ่งเวลาถุงน้อยๆเนี่ย เวลาบรรจุภัณฑ์น้อยๆ จำนวนถุง จำนวนถาด จำนวนจานน้อยๆ ของที่อยู่ในแต่ละจานก็จะต้องมีมาก นั่นคือหรมนะคะ โจทย์ข้อนี้ต้องใช้หรมในการคิดแล้วทำต่อ โดยหาหรมของตัวเลขทั้งสามตัวให้เรียบร้อย ของเหรียญให้เรียบร้อย จะได้หรมอะไรที่มากถุงหรือว่าเหรียญ ในโจทย์ข้อนี้ครูฝ้ายสอนในห้องเรียนแล้วนะคะว่า ดูว่าอะไรที่มากมันจะมีถุงกับมีเหรียญ เขาต้องการถุงน้อยแสดงว่าเหรียญในแต่ละถุงต้องมาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่มากคือเหรียญ เราได้หรมออกมานั่นคือจำนวนเหรียญในแต่ละถุง แล้วค่อยมาหาร นะคะ แล้วค่อยเอาตัวเลขเนี่ยที่เป็นหรมนะมาหาร มาหาร มาหารนะคะ เอามาหารตัวตัวตั้งพวกนี้ถึงจะได้เป็นจำนวนถุงออกมาว่าเหรียญหนึ่งบาทใช้กี่ถุง เหรียญห้าบาทใช้กี่ถุง เหรียญสิบบาทใช้กี่ถุงแบบนี้นะคะ อันนี้คือการวิเคราะห์นะคะ เด็กๆจะต้องอ่านและตีความก่อน มองเป็นสถานการณ์แล้วก็วิเคราะห์ เดี๋ยวเรามาต่อกันในเรื่องครนเลยเนาะสำหรับเด็กๆชั้นประถมนั้นครูฝ้ายจะสอนวิธีการหาทั้งหมดสามวิธีนะคะ วิธีที่หนึ่งคือการหาผลคูณร่วม ซึ่งถ้าเป็นหรมเนี่ยเราจะใช้คำว่าการหาตัวหารร่วมสำหรับครนใช้ว่าผลคูณร่วมนะคะ วิธีการก็คือบรรทัดเนี่ยมันจะเขียนเยอะหน่อยเขียนตัวหนังสือมากเขียนตัวเลขเยอะนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็พอรู้ไว้เผื่อถ้าใครชอบวิธีแรกก็จะจะได้ใช้วิธีแรกในการหา แต่ว่าเขาไม่ค่อยนิยมกันนะคะ เขาจะเป็นนิยมวิธีที่สองกับสามอ่ะเรามาดูกันว่าวิธีแรกทำยังไงนะคะ ก็จะเขียนบรรทัดแรกว่าจำนวนนับที่เป็นผลคูณของแปดได้แก่ก็ท่องแม่แปดเลยค่ะ หลักการง่ายๆท่องแม่แปด แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง เขียนเรียงต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ แปด ห้า สี่สิบ ขั้นด้วยคอมมานะคะ แปด หก สี่สิบแปด แปด เจ็ด ห้าสิบหก เรียงต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆให้ได้มากที่สุด ซึ่งครูฝ้ายขอมาต่อในบรรทัดนี้ เพราะว่าบรรทัดเดียวเนี่ยไม่พอล้นกระดาษแล้วนะคะ ก็เป็น หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปเรื่อยๆ จนครูฝ้ายก็เขียนมาอ่ะพอละ แต่ครูฝ้ายจะไม่แค่หยุดแค่เลขนะคะ จะเขียนคอมมาแล้วจุดๆๆ เพราะว่าผลคูณของแปดเนี่ยมีมากมายต่อได้อีกนับไม่ถ้วน ก็เลยเป็นจุดๆๆนะคะ บรรทัดที่สองจะเป็นจำนวนนับที่เป็นผลคูณของสิบหกบ้างนะคะ ก็ได้แก่ สิบหก ท่องเลยแม่แม่สิบหกนะคะ สิบหก แล้วก็ สามสิบสอง สี่สิบแปด ใครไม่ได้ก็เอา สิบหก คูณต่อไปเรื่อยๆ คูณหนึ่ง คูณสอง คูณสาม คูณสี่ คูณห้า ไปเรื่อยๆนะคะ จนครูฝ้ายพอแล้วที่จะหยุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก แล้วก็จุดจุดจุดอย่าลืม keyword สำคัญอยู่ตรงจุดจุดจุดนี้นะคะ จุดจุดจุดนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปบรรทัดถัดมาจำนวนนับที่เป็นผลคูณของ ยี่สิบ ได้แก่ ยี่สิบเอ็ด เป็น ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบสอง เป็น สี่สิบ ยี่สิบสาม เป็น หกสิบ ยี่สิบสี่ เป็น แปดสิบ ไปเรื่อยๆ ยี่สิบห้า เป็น หนึ่งร้อย แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถัดไป หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อย สองร้อยยี่สิบ ยังไม่จบนะคะ ใส่จุลภาคแล้วก็จุดจุดจุด อย่าลืมนะคะ ต่อท้ายทุกๆบรรทัดจะมีจุดจุดจุด ในการหาผลคูณนะคะ บรรทัดถัดมาจะเป็นการรวม รวมยอดจำนวนนับที่เป็นผลคูณร่วม อ่า เมื่อกี้มีผลคูณของแต่ละตัวแล้ว ต่อไปหาแบบที่ร่วมกัน ร่วมกันทั้งสามตัว ของทั้ง แปดสิบหก และ ยี่สิบ ก็จะได้แก่ แปดสิบ เอาที่เหมือนกันวิธีการง่ายๆคือเด็กๆดู ดูของสามบรรทัดบนที่เหมือนกันมีเลขอะไรเหมือนกันอยู่ มี แปดสิบ ใช่ไหม เพราะว่าตัวบรรทัดนี้ก็มีบรรทัดของ ยี่สิบ ก็มี แปดสิบ เหมือนกัน อ่า เอามาเขียนตรงนี้นะคะ แล้วก็มีอะไรต่อ ลองไล่ต่อดู มี หกสิบ บรรทัดนี้ก็มี หกสิบ เอ่อ หนึ่งร้อยหกสิบ ขออภัยค่ะ มี หนึ่งร้อยหกสิบ เหมือนกัน เอามาใส่ตรงนี้ แล้วมันมีต่อไปได้เรื่อยๆอีก ถ้าเราเขียนเลขได้ไล่มาต่อเนี่ย มันก็จะมีต่อนะคะ ซึ่งครูฝ้ายก็ขอเจอแค่สองตัวก็พอละ แล้วก็ คอมมาและจุดๆๆ เพราะสิ่งที่เราจะใช้คือตัวแรก ตัวที่น้อยที่สุดที่เราจะใช้นะคะ เพราะฉะนั้นเขียนสรุปอีกบรรทัดหนึ่งเลย ผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดเลือกเอา ตัวที่น้อยที่สุดในวงเล็บคือครนนั่นเอง ชื่อเล่นชื่อว่าครน ของ แปดสิบหก และ ยี่สิบ คือ แปดสิบ นะคะ เลือกตัวนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ วิธีที่สองง่ายขึ้นมา คือเขียนไม่ต้องเยอะ แต่ว่าวิธีการหาจะต้องเอ่อแยกออกมา ให้ครบนะคะ วิธีที่สองเหมือนกับวิธีที่สองของหรมเลยค่ะ การแยกตัวประกอบ ก็วิธีการแยกตัวประกอบนะคะ ดูว่า แปด มีอะไรกระจายคูณได้ แปด บ้าง ซึ่งเวลาแยกนะคะครูฝ้ายขอแนะนำเลยว่าให้แยกออกมาต้องเป็นจำนวนเฉพาะคูณกัน ซึ่งตอนแรกเด็กๆอาจจะเขียนแบบนี้ แปด คือ หนึ่งกับแปดคูณใช่ไหมคะ แล้วแปดต่อนี้แยกเป็นสองคูณสี่แล้วสี่สามารถแยกต่อเป็นสองกับสองเราเอามาเขียนหนึ่งปกติเราไม่เอามาเนาะเจอสอง หนึ่งตัวสองตัวและสามตัวเอามาใส่ตรงนี้เลยแบบนี้นะคะนี่ นี่ เอามาใส่ ก็จะเป็นแปดเท่ากับสองคูณสองคูณสองซึ่งการแยกตัวประกอบเนี่ยเหมือนกันกับครนนะคะแยกออกมาแต่ต่างกันตรงตรงไหนเรามาดูนะคะครูฝ้ายขอใช้ปากปากกาแดงในการวง ต่างกันตรงที่ถ้าเป็นหรมเนี่ยเราวงถ้ามีทั้งครบทั้งสามบรรทัดเราวงหนึ่งวงแต่ถ้าครน นะคะถ้ามีครบทั้งสามบรรทัดเราวงหนึ่งวงก่อนแบบนี้วงนะคะ มีสองทั้งสามบรรทัดต่อไปมีสองทั้งสามบรรทัดอีกวงอีกหนึ่งวง ส่วนครนเนี่ยถ้ามีอีกสองมีแบบสองบรรทัดก็วงแบบสองบรรทัดใช้ครูฝ้ายขอใช้ต่างสีขอใช้สีเขียวในการวงตรงนี้ แบบนี้นะคะแล้วก็เราก็จะเหลือ ครนเนี่ยเราจะไม่ทิ้งตัวใดตัวหนึ่งไว้เราจะวง ครูฝ้ายขอใช้สีน้ำเงิน สักครู่นะคะ อันนี้อ่ะ สีน้ำเงินในการวงตัวเดี่ยวๆที่ไม่มีคู่ตอนแรกเขามีกลุ่มมีกลุ่มเนี่ยสีแดงวงทั้งสามบรรทัดแล้วถัดมาเราดูแบบสามบรรทัดจบแล้วเราก็มาดูแบบสองบรรทัดว่ามีอะไรคู่กันบ้างก็มีสองกับสองตรงนี้ที่คู่กันแล้วก็หลังจากนั้นไม่มีแบบสองบรรทัดแล้วก็มีแบบแค่บรรทัดเดียวก็วงแบบนี้วงไว้แล้วเราก็จะได้ว่าเพราะฉะนั้นครน ของแปด สิบหกและยี่สิบเวลาเราแยกตัวประกอบเนี่ยแยกให้เป็นตัวเลขน้อยๆนะคะก็คือจำนวนเฉพาะคูณกันแล้วเช็คโดยการจับคูณว่ามันใช่ตัวที่เราตั้งไว้ไหมนะคะ เราได้ สองที่เป็นวงปากกาแดงมาแล้วตัวนี้คืออันแรกที่ครูฝ้ายชี้นะดูตามที่ครูฝ้ายชี้ด้วยนะคะสองที่วงแรกคือสองตัวนี้นะคะสองเลขนี้นะแล้วก็สองในวงวงปากกาแดงอันที่สองคือสองวงนี้ที่ครูฝ้ายเพิ่งวงไปนะคะแล้วก็ส่วนสองถัดมาคือสองวงสีเขียวที่เป็นสองที่วงสองบรรทัด ก็คือตัวนี้เชื่อมกันนะคะสังเกตสีนะแล้วก็เลขสองกับเลขห้าคือตัวที่เป็นเดี่ยวๆตัวเดี่ยว ตอนแรกเนี่ยสีแดงคือเป็นแบบกลุ่มได้ต่อไปก็จับจับคู่แล้วก็นี้จับเดี่ยวนะคะแล้ว นำคูณกันให้หมดสองคูณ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 ห้าก็ได้แปดสิบนะคะคำตอบที่ถูกต้องครนของสิบแปดเอ่อของขออภัยค่ะครนของแปด สิบหกและยี่สิบก็คือแปดสิบนั่นเองเหมือนกับวิธีที่หนึ่งเลยคำตอบเหมือนกันแต่ว่าขึ้นอยู่กับเราถนัดว่าเราใช้การหาแบบไหนวิธีไหนที่เราถนัดนะคะส่วนวิธีที่สามก็เป็นวิธีที่ง่ายอีกวิธีหนึ่งที่เด็กๆมักจะเอาไปใช้ตอนที่แก้โจทย์ปัญหานะคะก็คือใช้วิธีที่สามการหารสั้น การหารสั้นนี้ก็ทำการตั้งหารเหมือนคล้ายๆอ่ะคล้ายๆกับหรมแต่ครนเนี่ยจะต้องทำต่อจนสุด สุดไปสุดที่ทั้งสามตัวเป็นครน นะคะทั้งทั้งสามตัวเป็นจำนวนเฉพาะขออภัยนะคะทั้งสามตัวล่างสุดเป็นจำนวนเฉพาะแต่ถ้าเป็นหรมที่ครูฝ้ายสอนไปเมื่อสักครู่นะคะว่าถ้าเจอจำนวนเฉพาะตัวใดตัวหนึ่งแล้วให้หยุดแต่ถ้าเป็นครนคือเจอจำนวนที่ไม่สามารถหารต่อได้แล้วก็คือเจอเจอจำนวนเฉพาะทั้งหมดหนึ่งกับจำนวนเฉพาะเนี่ยให้หยุดไว้วิธีการตอนแรกเนาะเด็กๆก็ตั้งหารเหมือนกันค่ะใช้สองมาหารแปด สิบหกและยี่สิบก็จะเหลือสี่ แปดและสิบเอาสองมาหารต่อเหลือสอง สี่ ห้าแล้วสองกับสี่เนี่ยร่วมมีมีเลขร่วมกันอยู่ต้องดึงออกมาคือเอาสองไปหาร ก็จะเหลือแค่หนึ่ง สองและห้าถ้าเป็นแบบนี้ในในหรมเราจะหยุดใช่ไหมคะเราจะหยุดเพราะว่าเจอเลขสองกับเลขห้าที่เป็นจำนวนเฉพาะแล้วแต่ถ้าเป็นครนเราไม่หยุดครนต้องเอาไปให้สุดๆนะคะก็คือทำไปจนกว่าจะไม่มีตัวร่วมกันก็เอาสองมาหารต่อเหลือหนึ่งเหลือสองเหลือห้า อย่างที่ครูฝ้ายบอกไปนะคะว่าเมื่อเจอจำนวนที่ไม่สามารถหารต่อแล้วให้หยุด เพราะฉะนั้นจะสรุปได้ว่าครนของแปด สิบหกและยี่สิบคือ การหาครนจับเลขข้างนอกเครื่องหมายเอามาให้หมดนี่มีสอง สามตัวแล้วนะแล้วก็มีหนึ่งค่ะตรงนี้ที่ครูฝ้ายชี้นะคะแล้วก็มีสองค่ะตัวนี้นะคะแล้วก็มี ขยับนิดนึงแล้วก็มีห้าค่ะนี่นะคะคูณกันให้หมดจะได้แปดสิบเหมือนกันกับวิธีที่สองเลยวิธีที่หนึ่งเลยนะคะคำตอบที่ถูกต้องจะออกมาเหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าเราถนัดวิธีไหนเราคล่องวิธีไหนเราเลือกใช้วิธีนั้นนะคะให้เหมาะสมกับตัวเองถ้าเราทำถูกต้องตามแต่ละวิธีทำถูกต้องตามแต่ละวิธีเราก็จะได้คำตอบที่ถูกต้องเหมือนกันค่ะซึ่งครนนำไปใช้กับโจทย์แบบไหนบ้างครูฝ้ายสรุปไว้ให้แล้วนะคะดูการนำไปใช้เลยนะการนำไปใช้ก็คือใช้กับโจทย์ที่ต้องการหาจำนวนสิ่งของอย่างน้อยที่สุดที่เป็นไปได้ ในโจทย์จะมีแบบลักษณะของความอย่างน้อยที่สุดที่เป็นไปได้ก่อนที่จะจัดแบ่งก่อนที่จะแบ่งและใช้กับโจทย์ที่ถามหาความถี่ความบ่อยจำนวนวันวันที่เวลาเป็นต้นนะคะซึ่งมักมีคำว่าพร้อมกันตรงกันพบกันอีกครั้งอะไรแบบนี้นะคะคือลักษณะโจทย์จะมีความตีความในลักษณะแบบว่า ต้องการหาจำนวนสิ่งของตอนแรกที่ก่อนที่เราจะแบ่งว่ามีน้อยที่สุดเท่าไหร่อย่างน้อยสุดเท่าไหร่แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นแต่ละชนิดแต่ละชนิดนะคะแล้วก็ใช้กับโจทย์ที่ถามหาเรื่องของความถี่ความบ่อยจำนวนวันวันที่เวลาซึ่งแบบเหมือนคล้ายๆกับว่าถ้ามี บริษัทสามบริษัทมาส่งของพร้อมกับวันแรกในวันนี้แล้วก็แต่ละบริษัทก็จะมาส่งความถี่ต่างกันแล้วเขาจะมาเจอกันอีกเมื่อไหร่อันนี้แหละค่ะนี่คือจะต้องใช้ครนในการแก้โจทย์ปัญหาตัวอย่างเช่นฝ้ายขอยกตัวอย่างเหมือนเดิมนี่ในแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดที่แบบฝึกหัดเล่มหนึ่งนะคะคณิตศาสตร์พื้นฐานสสวทนะคะ ลองเปิดไปที่อันนี้ก็ได้ที่จะมาเจอกันเนี่ยอันเนี้ยที่ฮิตเลยนะคะที่ครนมักจะฮิตคำถามที่ถามแบบนี้ เนี่ยอย่างข้อแปดนี้ สังเกตง่ายๆเลย สนตาลและพิมพ์เป็นพนักงานส่งของของร้าน A ร้าน B และร้าน C ตามลำดับ โดยสนส่งขนมทุกๆสี่วันตาลส่งขนมทุกๆสามวันและพิมพ์ส่งขนมทุกๆห้าวัน ถ้าทั้งสามคนส่งขนมร้านพรนิพาในวันที่หกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทั้งสามคนจะส่งขนมให้ร้านพรนิพาวันเดียวกัน ในครั้งต่อไปเมื่อใดก็คือมาเจอกันอีกครั้งเมื่อไหร่อันนี้นะคะตีความลักษณะนี้ก็จะใช้เลขของทั้งเลขสี่เลขสามเลขห้าไปหาครน จะได้เป็นจำนวนวันที่เขาจะต้องนับจากวันแรกมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็นับต่อต่อไปนะคะแบบนี้เนาะนอกจากข้อแปดก็ยังมีข้ออื่นที่เป็นครนได้นะคะอย่างเช่นอันนี้สังเกตง่ายๆเลยที่บอกไป ปาล์มโอและบิวมีขนมปังคนละเท่าๆกันตอนแรกเท่าๆกันเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่แหละ ตอนแรกคือก่อนแบ่งไม่รู้นะคะทั้งสามคนทั้งสามคนนำขนมปังส่วนของตนที่มีอยู่ทั้งหมดไปแจกเด็กโดยปาล์มแจกได้ยี่สิบคนโอแจกได้ยี่สิบห้าคนและบิวแจกได้สามสิบคน ซึ่งเด็กแต่ละคนที่ได้รับขนมปังจากคนแจกคนเดียวกัน จะได้รับขนมปังจำนวนเท่ากัน ปาล์มโอและบิวมีขนมปังอย่างน้อยที่สุดคนละกี่ห่อคือตอนแรกที่เขามีตอนก่อนที่เขาจะแจกอ่ะเขามีเท่าไหร่ ก่อนแบ่งมีเท่าไหร่อันนั้นคือใช้ครนเพราะว่าตอนแบ่งแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะตามเงื่อนไขแบบนี้เราก็ต้องเอาตัวเลขทั้งสามตัว ไปหาครนจะได้จำนวนขนมปังอย่างน้อยที่สุดที่สามคนมีนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะเราก็มีให้ฝึกอีกตั้งหลายหลาย หลายคำถามเดี๋ยวในคลิปถัดไปนะคะครูฝ้ายจะพาเด็กๆชั้นป หก ได้ฝึกทำโจทย์วิเคราะห์โจทย์หรมและครนนะคะให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำไหวนะคะซึ่ง การใช้การวิเคราะห์โจทย์หรมครนเนี่ยจะเป็นประโยชน์มากนะคะที่เด็กๆจะได้นำไปใช้ทั้งตอนอยู่มป หก และก็อยู่มัธยมนะคะพร้อมกับเวลาโตขึ้นด้วยเราจะได้นำมาใช้แก้ปัญหาสถานการณ์ต่างๆได้ด้วยสำหรับวันนี้นะคะ สรุปความคิดรวบยอดหรมครนพร้อมกับการนำไปใช้ในโจทย์ของครูฝ้ายก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ